สวัสดีค่ะ บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำเจ้าที่ยืนหนึ่งในประเทศไทย ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะ วันนี้นะคะมีส่งมอบงานนะคะสระว่ายน้ำสวยๆนะคะ ที่จังหวัดปทุมนะคะ บ้านคุณเกรียงไกรนะคะ ลูกค้าที่น่ารักของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ ขนาดสระนะคะความกว้างจะอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะคะ ความยาวนะคะจะอยู่ที่แปดเมตรนะคะ เป็นสระน้ำล้นระบบเกลือนะคะพาชมหน้าน้ำล้นสวยๆของเรานะคะ ปูด้วยกระเบื้องจิ๊กซอว์สีดำนะคะโรยด้วยหินคัดพิเศษสีดำเหมือนกันนะคะ น้ำกระฉอกแรงๆแบบนี้สวยๆเลยนะคะ กระเบื้องภายนอกนะคะ เป็นหินธรรมชาติสีเข้มเมทัลลิกขนาดสิบคูณสิบนะคะ ส่วนในสระนะคะเป็นคอตโต้นะคะ น้ำจะเป็นสีฟ้าอมเขียวนิดๆนะคะ แล้วก็จะมีบันไดยาวนะคะสำหรับนั่งนวดจากุซซี่นะคะ มาพร้อมบันไดสามขั้นเดินลงสระนะคะ ระบบเจ็ตสปานะคะสามหัวนวดผ่อนคลายแรงๆฟองแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามกันทีเดียวเลยนะคะ มีระบบไฟส่องสว่างนะคะ ทั้งหมดสามดวงนะคะ ในสระเป็นสีขาวนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากให้เราไปสร้างสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะคะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะ เรารับสร้างสระว่ายน้ำทั่วประเทศนะคะ สวัสดีค่ะ